หนุ่มจะรวยจะจนจะอะไรคือ เขาคิดว่าฝรั่งยังไงมันก็ต้องมีเงินมีเงินนะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ ป้าแก้ว ก็จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะ คือ เรื่องของฝรั่ง ที่ เกษียณแล้วแล้วก็มาอาศัยอยู่ ในเมืองไทยนะคะ เราก็จะรู้ว่า ฝรั่งบางคน ไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคือฝรั่งบางคนที่เกษียณจะมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย คือ เขาจะไม่ลงหลักปักฐานกับผู้หญิงคนไหนนะคะ ก็คือจะหลอกจีบไปเรื่อยนะคะ แล้วเขาก็จะโดนหลอกกินฟรีไปเรื่อย แล้วเรา จะรู้ว่า ฝรั่ง แก่ๆเนี่ย ขี้เหนียวนะคะขี้เหนียวขี้เหนียวขี้งก ตามที่ได้ยินมานะคะ เราจะได้ยินลักษณะนี้มานะคะ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง story เกี่ยวกับฝรั่ง ที่เกษียณแล้วมาอยู่เมืองไทยนะคะ มีน้องท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาเล่าแล้วก็โพสต์ว่า เธอได้รู้จักกับผู้ชายเยอรมันนะคะ อายุ 48 ปี เขาบอกว่าเขาไม่เคยมีลูก เขาไม่เคยแต่งงานนะคะ พูดไทยได้บ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วทีนี้น้องก็ ไม่รู้ว่าไปรู้จักกันได้ยังไงนะคะ น้องก็บอกว่าเพิ่งไปเดทมานะคะ แล้ววันที่ไปเดทด้วยกันเนี่ยเขาก็ถามว่า อยากกินอะไร หนูก็ พาเขาไปร้านอาหารทะเล เขาก็บอกว่าผมจะไม่จ่ายเงินให้ผู้หญิงที่ไม่รู้จักกัน นะคะ ในเรทราคา100ถึง300 บาทแน่นอน นะ น้องก็บอกน้องเหวอเลยนะคะ แล้วก็ อึ้งอึ้งไป แต่ก็ด้วยมารยาทนะคะ เพราะว่ามันเป็นเดทแรกนะคะ น้องก็เลยบอกว่างั้นคุณก็ช่วยแนะนำฉันสิว่าจะไปกินที่ไหน เขาก็เลยพาน้องนะคะ นี่คือเดทแรกนะคะ พาน้องไปร้านอาหารตามสั่งนะคะ ราคา 50 บาทถึง 80 บาทนะคะ น้องก็กินกินไปนะคะ พอกินเสร็จนะคะเขาก็จะชวนไปที่ห้องท่าเดียวเลยนะคะ คือ กะว่าเลี้ยงข้าวเสร็จแล้วก็ จะ หลอกฟันว่างั้นเถอะ คือฝรั่งแก่ๆหลายคนแบบเนี้ย มักจะคิดว่าผู้หญิงไทยง่ายนะ ขอแค่เป็นฝรั่ง ผู้หญิงไทยก็สนใจชอบและ อยากไปนอนด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้โลกสวยนะคะ คือถ้าใครโลกสวยคงเข้ามาฟังแล้ว ก็คงจะด่าป้าแก้วนะคะ ว่าเฮ้ย ดูถูกผู้หญิงไทยเกินไปไหม ไม่ได้ดูถูกนะคะ แต่ว่าคือป้าแก้วไม่ได้ บอกว่า ทุกคนผู้หญิงไทยทุกคนที่เป็นแบบนี้แต่หลายๆคนนะคะ ที่พอเห็นฝรั่งก็วิ่งใส่เลยนะคะไม่สนหรอกว่า จะ เป็นยังไงจะแก่จะหนุ่มจะรวยจะจนจะอะไรคือ เขาคิดว่าฝรั่งยังไงมันก็ต้องมีเงินนะคะ ทีนี้อ่ะหันกลับมาเรื่องของสาวน้อยท่านนี้นะคะ เขาก็จะชวนไปที่ห้องท่าเดียวนะคะจะชวนน้องไปนั่งคุยกันที่ห้อง น้องก็ปฏิเสธไปแบบนุ่มนวลนะคะบอกว่า
เอ้ยเราไปทำความรู้จักกันก่อนไหม นะคะ ไปนั่งดื่มชิลๆ
เขาก็พูดโพร่งเลย
ผมไม่ไปบาร์เพราะผมเกลียดสาวบาร์
เอ้า ไอ้นี่นะน้องก็เหวออีกรอบหนึ่ง <laughs> นะ น้องก็เลยบอกเขาว่า
งั้น เราก็ไปเดินเล่น ชิลๆแถบชายทะเลนั่งที่ ริมหาดไหม
เขาก็ไปซื้อเครื่องดื่มที่เซเว่นนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าเขาจะซื้อ เบียร์มาขวดหนึ่งนะคะพอถึงเซเว่นเขาก็พยายาม ให้ น้องเอา สมัยน็อกซึ่งกระป๋องละ33 บาทนะคะเขาก็บอกว่า
ไอ้ราคา55 บาทนะรสชาติไม่ดี
นะคะน้องก็เลยคิดในใจ
ไอ้บ้าเอ้ยแกอย่าฟันเด็กแต่งกนะมึง
อะไรแบบเนี้ยน้องก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคนะคะไม่โอเคกับฝรั่งคนนี้ แล้วก็ น้องก็เลยเดินหนีเลยนะคะเดินหนีไม่บอกกล่าวไม่ล่ำลาไม่อะไรเลยคือเดินหนีไปเลยนะคะทีนี้ น้องก็กลับมาที่บ้านนะคะ ไอ้ฝรั่งคนเนี้ย ดึกๆมันก็โทรมาต่อว่าน้องนะคะ บอกว่า
เธอมันก็เหมือนผู้หญิงทั่วๆไปมาหลอกกินฟรีแล้วก็ชิ่งหนีแบบเนี้ย
น้องก็เลยบอกว่าน้องไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมผู้หญิงเหล่านั้น ผู้หญิงที่มาหาเขาแล้วก็ชิ่งชิ่งเขาไปก็เพราะมันขี้เหนียวนี่เองนะคะ มีวันหนึ่งน้องมานั่งกินชิวๆเล่นกับเพื่อนนะคะเขาก็ทักมานะคะบอกว่า
จะไม่ขอสั่งอาหารนะจะสั่งแต่เครื่องดื่มแล้วก็แยกบิล
คือเขางกอ่ะนะคะเขาออกร้อนตัวเลยคือเขากลัว ว่าเราจะให้เขาจ่ายตังค์นะคะเขาก็ชิงตัดบทขึ้นมาเลยว่า ผมไม่จ่ายนะผมขอแยกบิลนะถึงมานั่งร่วมโต๊ะเดียวกันเขาก็บอกว่า เขาขอแยกบิลนะคะแล้ว ไอ้ที่ช็อตเด็ดก็คือเขา ขอเงินค่าอาหารที่คืนนั้นที่ไปเดทกันนะขอเงินค่าอาหารคืนแล้วก็ขอ ค่าสไมน็อก33 บาทคืนนะคะ <laughs> น้องก็เลยมาปรึกษาโทรน้องก็เลยมาโพสต์ถามว่า น้องควรจะคืนเงินให้เขาดีไหมนะคะ เจอแบบนี้ก็อึ้งนะคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องขำขันนะคะ ฝรั่งแบบนี้มีอยู่จริงนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะในเมือง ท่องเที่ยวหรืออะไร อย่างอยู่อุดรนี่ก็จะมีฝรั่ง นะคะประเภทนี้เหมือนกัน ที่ไม่มีลูกมีเมียเกษียณก็จะมา อยู่เมืองไทยนะคะอยู่ที่อุดร แล้วก็ มาเช่าบ้านอยู่นะคะตามที่ป้าแก้วเห็นมานะคะ มาเช่าบ้านอยู่บางคนก็มาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะมาเช่าบ้านอยู่แล้วพอ ได้ประมาณ3 เดือนเขาก็ จะออกไป ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เสร็จแล้วเขาจะกลับเข้ามาเขาก็จะทำแบบเนี้ยนะไปกลับไปกลับแล้วก็จะเช่าบ้านอยู่เป็นกิจลักษณะเลยนะคะ แล้วก็จะมีผู้หญิงวนเวียนเปลี่ยนหน้า เข้าเข้าออกออกนะคะ แต่ว่า ถ้าถามว่าเขา จะเอาเป็นตัวเป็นตนไหมคิดว่าไม่อะนะคะฝรั่งที่มาอยู่ไทยนานๆแล้วไม่แต่งงานไม่อะไรอายุ48ปีเนี่ยกลับมาเรื่องนี้นะคะอายุ48ปีไม่ถือว่าแก่นะคะ แล้วคิดว่าเขาคงไม่ได้เกษียณนะคะ ไม่รู้ว่าเขามาอยู่ด้วยอะไรแบบไหนนะคะก็คงจะมีเงินพอใช้เดือนชนเดือนก็ไม่ถึงกับร่ำรวยนะคะเพราะว่าดูจากลักษณะ การจะเลี้ยงผู้หญิงนะคะ <laughs> แค่ราคา100 ถึง 300 บาทเขาก็ไม่เลี้ยงนะคะพาไปเลี้ยง50 บาท80 บาทไม่เกิน100นะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม กระป๋องละ ไม่กี่บาทนะคะแถมพอไม่ได้กินน้องเขาแล้วก็ มาขอ <laughs> เงินคืนนะคะโอ้ยแมนมากนะคะคือถ้าใครเจอแบบนี้ก็คงจะปวดเศียรเวียนเกล้าแต่ผู้หญิงไทยบางคนนะคะ จะคิดว่าคือโลกสวยจะคิดว่าฝรั่งเขาลองใจ เราจะต้องเอาความดีเข้าสู้สักวันหนึ่งเขาจะต้องเห็นใจไม่ต้องนะคะฝรั่งที่อยู่เมืองไทยนานๆพวกเนี้ยมันจัดจ้านย่านไทยแลนด์นะคะพวกเขี้ยวลากดินมากนะคะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปวอแวร์นะคะ อย่าคิดว่าการที่ไปนอนกับฝรั่งแล้วเขาจะรับผิดชอบ ไม่นะคะ <laughs> ไม่เลยอย่าเสียเวลานะคะเสียตัวเสียเวลาและเสียใจด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอ เอวังด้วยการรัชนีขอจบเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ